จงใช้ชีวิตแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย มันเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคมากมาย บางครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และอยากยอมแพ้ แต่จงจำไว้ว่าการเผชิญหน้ากับความยากลำบากนั้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโตในชีวิตของมนุษย์ ยอมรับความจริง ก้าวแรกในการยอมรับความจริง ก้าวแรกในการยอมรับมือกับชีวิตที่ยากลำบาก คือการยอมรับความจริง ไม่มีใครนั้นที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างต้องเผชิญกับปัญหาและความท้าทายของตนเอง การยอมรับความจริงอาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่มันนั้นจะทำให้เรานั้นมีมุมมองที่แปลกใหม่และไม่เหมือนเดิมมากยิ่งขึ้น มองหาความหมาย แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จงพยายามมองหาความหมายและบทเรียนที่ได้รับจากประสบการณ์เหล่านั้น ความทุกข์ยากมักจะสอนบทเรียนที่ล้ำค่า เกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่ง ความอดทน และการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ทุกปัญหานั้นจะสอนบทเรียนให้กับเรา รักษาความหวัง ความหวังคือแรงผลักดันที่ทรงพลัง มันช่วยให้เรานั้นก้าวต่อไปข้างหน้า แม้ในยามที่มืดมิดไม่เห็นแสงสว่างก็ตาม จงจดจ่ออยู่กับเป้าหมายและความฝันของท่าน และเชื่อว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะดีกว่าวันนี้ให้ได้ การสร้างเครือข่ายสนับสนุน อย่าพยายามแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียว การมีคนที่คอยช่วยรับฟังและสนับสนุนคุณ สามารถช่วยบรรเทาความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมหาศาล อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ดูแลตนเอง ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ เพื่อผ่อนคลายความเครียดของคุณ เพราะว่าถ้าหากคุณยิ่งเครียดแล้วคุณไม่ขยับเขยื้อนร่างกายเลย มันจะยิ่งเครียดมากกว่าเดิม เรียนรู้ที่จะปรับตัว ชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณนั้นรับมือกับความท้าทายได้ดียิ่งขึ้น จงเปิดรับวิธีการใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาและมองโลกในแง่บวก สร้างความแข็งแกร่งภายใน ทุกครั้งที่คุณเอาชนะอุปสรรคได้ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น จงภูมิใจในความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ และใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไปข้างหน้า สรุป ชีวิตนั้นไม่ง่าย แต่มันคุ้มค่ากับการที่จะมีชีวิตอยู่ จงจำไว้ว่าความพยายามไม่ได้กำหนดตัวของคุณ แต่วิธีที่คุณรับมือกับมันต่างหากที่เป็นตัวกำหนด จงใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญด้วยความหวังและด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณจะมีพลังในการที่จะเอาชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นเผชิญมาในชีวิตได้